สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ผมจักรินรถมือสองนะครับ วันนี้มีรถบ้านนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม คันนี้เป็นรถบ้านปี สองพันสิบ นะฮะ ตรงกับปี ห้าสาม นะครับ ไมล์ที่ แสนหกหมื่น กิโลนะครับ เป็นรถอ่าประมาณอ่าในไฟแนนซ์นะครับ ในคู่มือเดิมนะครับ มันอยู่ที่ประมาณ สาม ลำดับ แต่เป็นชื่อไฟแนนซ์หมดเลยนะครับผม ก็เท่าถ้าเปรียบเทียบก็เท่ากับรถมือเดียวนะครับ คันนี้ตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ คันนี้วางดาวน์ สองหมื่น บาทนะครับ ส่งงวดที่ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ งวดนะครับผมพี่น้องท่านใดที่อยากได้รถนะครับ ก็มาชมกันได้รถที่รถอยู่ที่บ้านเตี้ยตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ คันนี้ <coughs> เกียร์ออโต้นะครับผมเครื่องพันแปดนะครับ ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับสีสันสวยนะครับผมคันนี้หน้าตาเดิมนะครับเงื่อนไขนะครับผมลูกค้าที่เครดิตดีนะครับผมดาวน์ สองหมื่น บาทนะครับผมดาวน์ สองหมื่น บาทนะครับงวด สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ งวดนะครับผมนะถ้าต้องกลัวถ้าถ้าต้องการงวดระยะสั้นลงมาอีกก็อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับสี่สิบแปด งวดนะครับผมก็พี่น้องท่านใดสนใจก็มาดูกันก่อนนะครับผมเป็นรถบ้านแท้นะครับนี้จัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีนะครับผมสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษยโสธรนะครับผมร้อยเอ็ดสารคามนะครับผมสนใจมาเลยนะครับผมเพราะว่าไฟแนนซ์เราสามารถวิ่งวิ่งจัดให้ได้นะครับผมถ้านอกเขตนี้ก็จะอาจจะไปยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าไฟแนนซ์เรามันค่าใช้จ่ายในการไปทำสัญญามันจะแพงนะครับผมก็ขอขอเขตสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษจังหวัดร้อยเอ็ดสารคามนะครับผมยโสอะไรประมาณนี้ได้นะครับผมดาวน์ สองหมื่น บาทนะครับดาวน์ สองหมื่น บาทนะครับพี่น้องท่านใดที่ที่เครดิตดีที่อยู่บ้านประจำนะครับผมเอกสารที่ใช้ก็สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนนะครับผมสลิปเงินเดือนนะฮะย้ำนะครับคนที่อยู่บ้านนะครับเท่านั้นนะฮะก็คือไฟแนนซ์ไฟแนนซ์เขาจะให้ผ่านง่ายๆก็คืออยู่บ้านที่อยู่ชัดเจนนะครับอยู่บ้านตลอดนะครับประมาณนี้ทำงานก็ไปทำงานในตัวเมืองนะครับผมแล้วก็ไปกลับประมาณนี้นะครับผมก็จะผ่านง่ายนะครับผมแต่ถ้าลูกค้าอยู่จังหวัดอ่าบุรีรัมย์ศรีสะเกษยโสธรร้อยเอ็ดประมาณนี้แต่ว่าไปทำงานอยู่กรุงเทพแบบนี้ไฟแนนซ์เขาจะไม่ค่อยให้ผ่านนะครับผมก็ฝากเงื่อนไขไว้ก็แล้วกันนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับผมออกได้ทุกอาชีพนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชาวนาชาวไร่ก็ออกได้นะครับผมนะก็ถ้าเป็นชาวนาชาวไร่ก็จะมีพวกเอกสารนะครับผมเช่ากินทำกินอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีคนค้ำนะครับประมาณนี้แต่ถ้าทำงานนะครับผมที่อยู่ชัดเจนนะครับเงินเดือนมีสลิปเงินเดือนอะไรประมาณนี้ก็ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผมประมาณนี้นะครับผมข้อมูลประเด็นให้มาประมาณนี้ออกง่ายนะครับผมออกง่ายสำหรับพี่น้องท่านใดต้องการนะครับผมดาวสองหมื่นบาทเครดิตดีนะครับผมถ้าเครดิตไม่ดีก็ดาวได้เหมือนกันแต่จะใช้งวดใช้เงินดาววันสี่ห้าหมื่นนะครับผมประมาณนี้นะครับตอนนี้ผมถอดเบาะนอนนะครับผมเราใส่เข้าไปคืนก็ได้นะครับนะครับภายในหอมๆเลยนะครับ นะครับ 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 เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผมคันนี้เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผมนะครับไฟในสวยๆนะครับผมประมาณนี้ นะครับดาวน์สองหมื่นบาทนะครับผมดาวน์สองหมื่นบาทนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็มาดูกันด้วยนะครับผมรถปีห้าสามนะครับผมเกียร์ออโต้ นะครับเครื่องพันแปดนะครับผม มาชมกันได้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้องทุก อ่าทุกท่านเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับโทรมาที่ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับขอบคุณครับ